เขมรโบราณทั้งในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนานิกายมหายานได้แผ่ขยายออกกว้างไกลผ่านพื้นที่จังหวัดสกลนครปัจจุบันร่องรอยของวัฒนธรรมสมัยขอมยังคงหลงเหลือกระจายเด่นชัดอยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนครประมาณ 6 แห่งได้แก่ ปราสาทในพระธาตุเชิงชุม ปราสาทดุม ปราสาทนารายณ์จึงเวงสะพานขอม ปราสาทภูเพก และปราสาทบ้านพรรณนา จากภาพถ่ายทางอากาศปรากฏผังเมืองหนองหานหลวงตรงตามแบบคตินิยมวัฒนธรรมขอมที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 โดยมีการวางผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีแนวคูน้ำคันดิน2ชั้นล้อมรอบซึ่งคั่นกลางด้วยคูน้ำขุดลึกถึงระดับกักเก็บน้ำมุมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีช่องทางรับน้ำจากหนองหานในช่วงฤดูฝนมีปราสาทหินเป็นศาสนสถานประจำเมืองซึ่งปัจจุบันถูกพระธาตุเชิงชุมในวัฒนธรรมล้านช้างสร้างครอบทับหลังจากที่อิทธิพลของเลื่อนหายและมีบ่อน้ำขนาดใหญ่คือตระพังทองหรือสะพังทองในปัจจุบัน ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรต่อคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์ได้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ